สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเล็กมาชวนเพื่อนๆทำผักโขมอบชีสกันค่ะ เครื่องปรุงมีไม่มากอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูสูตรใต้คลิปแล้วมาทำกันเลยนะคะ
เราก็จะเริ่มจากการนำเนยนะคะ มาละลายก่อนค่ะ พอเนยละลายดีแล้วเราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปแล้วก็ผัดให้เขาใส แปลว่าเขาก็จะสุกแล้วเนาะ แล้วก็จะส่งกลิ่นหอมค่ะ ตอนนี้หอมใหญ่ของเราก็เริ่มใสแล้วนะคะ ส่งกลิ่นหอมเชียวแล้วค่ะ พอเขาเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่เบคอนลงไปเนาะ คุณเล็กเติมเห็ดลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดต่อค่ะ ผัดให้เขาสุกก่อนนะคะ พอเบคอนของเราสุกแล้วนะคะ จริงๆเขาก็สุกอยู่แล้วล่ะ ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ เราก็จะเติมวิปครีมลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ คุณเล็กปรุงรสด้วยพริกไทยดำนะคะ แล้วก็พริกไทยขาวด้วยค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ปรุงรสแค่3อย่างนี้เองค่ะ แล้วเราก็ผัดให้เขาเข้ากันค่ะ ปรุงรสและชิมจนเราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะเติมแป้งอเนกประสงค์ลงไปค่ะ เติมเข้าไปเพื่อที่จะให้ส่วนผสมเขาข้นขึ้นน่ะนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมเราก็เริ่มจะข้นขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะเติมผักโขมลงไปนะคะ เติมผักโขมลงไปแล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันค่ะ ผักโขมของเราเราต้มไว้แล้วเนาะ เขาก็จะสุกแล้วล่ะค่ะ ผัดแค่ให้เขาส่วนผสมเขาเข้าเนื้อกันเท่านั้นเองค่ะ ถ้าเราคิดว่าส่วนผสมเนี้ยแห้งไปนะคะ เราสามารถเติมนมลงไปได้นิดหน่อยนะคะ ค่อยๆเติมนะคะ ทีละช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ อันนี้คุณเล็กเติมลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ และเพื่อความนัวค่ะ เราก็จะเติม มอสซาเรลล่าชีสอะค่ะ ที่เราจะมาโปะข้างหน้าเนี่ย เราเติมลงไปในนี้ก่อนเลยค่ะ เพื่อที่จะได้เพิ่มรสชาติให้เขาอะนะคะ อันนี้คุณเล็กเติมลงไปแล้วค่ะ ตามชอบเลยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยค่ะ แต่ก็ไม่ต้องเติมหมดนะคะ เดี๋ยวเอาไว้โปะหน้าเขาค่ะ อันนี้เริ่มจะมีความยืดขึ้นมาแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ยืดเลย เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ ภาชนะที่เราจะอบกันค่ะ
วันนี้คุณเล็กเอาผักโขมของเรามาใส่ไว้ในทาร์ตนะคะ แล้วเราก็จะโปะด้วยชีสค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปอบค่ะ เนื่องจากทาร์ตนี้เขาก็สุกแล้วเนาะ แล้วก็ผักโขมก็สุกแล้วค่ะ ดังนั้นเราก็จะเอาเข้าไปอบเพื่อที่จะให้ หน้าของชีสเนี่ยค่ะ
คุณเล็กอบที่ 170 องศานะคะ
เขาไหม้แค่นั้นเอง
อบไปประมาณ 10 นาทีค่ะ
ดูกันนะคะ
หอมออกมาเลยค่ะ สีสวยมากเลยเนาะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ
เป็นทาร์ตที่น่าทานมากเลยนะคะ เพราะว่าจะมีชีสยืดๆอยู่ด้วยค่ะ รสชาติกำลังดีเลยนะคะ คุณเล็กอยากให้เพื่อนๆไปลองทำดูค่ะ ทำไม่ยากเลยเนาะ แล้วผักขมเนี่ยเราสามารถเก็บเอาไว้เพื่อที่จะ เอาไปเป็นไส้ของขนมปัง หรือว่าของพายได้อีกนะคะ อยากชวนให้คนใกล้วัยเกษียณนะคะ มาทำกันเนาะ เอาวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ฝึกทำขนมไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวพอถึงวันที่เราเกษียณเราจะได้มีงานเสริมแล้วก็ไม่เหงาด้วยเนาะ แถมมีรายได้ด้วยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้คุณเล็กด้วยเนาะ พรุ่งนี้มีขนมอะไรใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ